ดมานี่แล้ว โดน โดน เรียบร้อย Beyond Godlike ครับ นะโดนฮอกฮอก โอ้โหหิวเลือดไปครับผม เฮ้ยอืดน่าดูนะอืดเอาเรื่องนะเน่เน่เน่ เรียบร้อยไปตัวครับผม Living Legend ครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ultimate Invader กับ Corona กัน อ่าหลังจากมี Ultimate Spectre Ultimate Ares คราวนี้ครับผมมาถึง Ultimate Invader แล้ว คือ Ares ครับผมมันเป็นปืนกลางสี่อันใช่ไหมสำหรับ Invader มันก็เป็นปืนกลางสามอัน จากแต่ก่อนครับผมปืนกลางหนึ่งปืนเบาสองอ่าคราวนี้ปืนกลางสามเลยครับผมแล้วเลือดของมันเนี่ยสี่แสนแปดหมื่นแปดพันสามร้อยอ่ะแต่ speed ก็ยังเต่าเหมือนเดิมที่สี่สิบเจ็ด ทำไมมันจะช้าขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โห และ Ultimate Corona ครับผม damage ที่ สองหมื่น ปกติครับผมมันจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน ได้นะตอนนี้ ยิงที่ระยะห้าร้อยเมตรครับก็ reload หกวินาทีอาจากอันเก่าครับผมที่โดน nerf ไปเก้าวินาทีตอนนี้ขึ้นมาไปอ่ะหกวินาทีก็น่าจะใช้ได้มั้งแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้การยิงกันของมันเนี่ยมันจะกระจายเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าอะไรเพราะว่าแต่ก่อนครับผมตอนโคโรนารุ่งเรืองเนี่ยโอ้โหมันโหดมากใครๆก็ต้องใช้ครับผมยิงปังปังปังล็อกสนิทติดตายว้าวสำหรับโคโรนาครับผมผมก็จะใช้กับตัวนี้เลย Spectre ครับผม มา และแน่นอนต้องมี Ultimate Invader ครับพระเอกของเรา Typhon ครับและตัวสุดท้ายครับผม Leech อ่าไปกันเพื่อนไปดูดีกว่าว่า Ultimate Corona แล้วก็ Invader Ultimate Invader เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างครับผมไปกันเลยว้าว แล้วเราจะไปถึงเสาได้ด้วยไหมเนี่ย โอ้โห Crisis หลายตัวเลย ไม่น่ารอดนะดูท่าแล้วอ่ะ มันจะต้องมาส่องเราไกลๆแน่เลยว่ะ โอ้ยนี่เพื่อนเราก็มียิงสวนกลับไปยิงสวนกลับไป โอ้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โหว้าว เดี๋ยวนะคือหลบอยู่ข้างหลังยิงยิงทะลุมาได้อีกเหรอ โอ้ Invader ครับ ดูมันดิ อยู่ข้างหลังแล้วนะ มาโอ้โห ว้าวฉมวกครับ อ้าวอยู่กับที่ด้วยนะ โดนโดนแล้วโดนแล้ว อ้าวมาครับผม ไปยิงไปก่อนเลยครับ เสร็จไหมเรียบร้อยไปครับ โอ้โห ว้าวฮิวก่อนเลยครับอือหือ เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่ง ว้าว เดี๋ยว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 เราต้อง อ่าคือมาก่อนครับผมรอ reload skill สิบห้าวินาทีก่อน ว้าว เฮ้ยตัวอะไรเอ่ยโอเค จัดไปครับ โยนไป นี่แหละนี่แหละ ล็อกไว้ล็อกไว้ อือหือ เสร็จนะเสร็จนะ โอ้ย Reaper ครับ เรียบร้อยไปตัวหนึ่ง ว้าว มา โอ้โหรัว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 ล็อกไว้ได้นะล็อกไว้แล้วครับผม เนี่ยแล้วมันก็จะโดนจ่อๆขนาดนี้ถ้าเกิดล็อกไว้ได้นะ เสร็จไปครับ Rampage ครับ นี่ Crisis นะ ใช่ไหมใช่ดิ โอเคเราหย่อนไปทางนี้ครับ ยิง Crisis ไปครับ เสร็จจ้ายานแม่ลงไปครับผม โอเค ว้า เฮ้ยเฮ้ยเกิดมานี่แล้ว โดนโดนเรียบร้อย Beyond Godlike ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอีก โอเคครับเดี๋ยวเราจะโยนไอ้เจ้ามาตัวนี้นะเข้าไปกลางวงเลยเล็งๆเข้าเสาก่อน ปุ้งเข้าไป เยอะแยะเหยื่อเพียบ วิชลังก้าครับ อุ้ยตัวแดงแต่โตโต โอเคไอ้นี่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  เรียบร้อยไปตัวครับผม Living Legend ครับ เรียบร้อยไปเฮ้ยลูชดอครับ ต้องหนีก่อนแล้วครับผม เป็นลูชดอเขากระโดดไปทางนู้นนะ ต้องล็อกไว้ก่อนละ เปรปีครับอ๋อลิงลิงลิง เรียบร้อยครับผม Living Legend กันอีกรอบนึง ว้าว โยนไปครับหาลูชดอเลย จัดไปดอ ล็อกไว้ครับ อือหือเรียบร้อย ว้าวเฮ้ย เฮ้ยเต็มบ้านเราเลยว่ะโอเคเราต้องใช้ นี่ครับผมไทฟอนครับมา ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ แน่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 อยู่ข้างหลังดูข้างหลังด้วย Nether เหรอ โอ้ยโอ้ยตายตายตายโดยานแม่ลงมา แล้วยังไงอะ แหม basic น้องยังไม่แน่นนะครับหุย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  เสร็จไปตัวไหมไม่เสร็จว่ะไม่เสร็จว่ะ หุยเฮ้ยเฮ้ยปืนแตกปืนแตก อีเทอร์ครับมาเด้ก็มาเด้โอ้โห Ultimate Corona มันช่างเร้าใจเฮ้ยเฮ้ยอย่าค้างบนฟ้าเด้ จริงเหรอมันค้างอยู่งี้จริงเหรอไม่ได้แหลกใช่ไหม <laughs> ทำไมมันค้างอยู่งั้นน่ะ โอ้ โอ้โห ล็อกไว้ครับโนเดนนะโนเดนนะ ว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าวเข้าไปครับ เฮ้ยชลังก้า ล็อกไว้ก่อนครับโอ้โหล่วงว่ะล่วงว่ะงั้นเราต้องเฮ้ยทางบ้านเราเต็มเลย Invader ครับ ไปก่อนแล้ววู้ฮู้ เสร็จไป โว้โว้ เดี๋ยวก่อนนี่มันช้าจริงนะไอ้ Invader เนี่ย ขอเพิ่ม speed ได้ไหมอ่ะ <laughs> เฮ้ยแมงป่องครับ โอ้โหอยู่นู้นแน่อยู่นู้นแน่เฮ้ยถึงว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องด้วยนะ โอเค รอ reload ครับโดดครับ เสร็จไหมล่ะเสร็จไหมเล่ามา ล็อกไว้ได้นะล็อกไว้ได้นะเสร็จ โดนโดนดิเรียบร้อย <laughs> เกิดอีกไหมครับเกิดไหมครับ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยยิงมันเลยนะนึกถึงแบบสมัยก่อนเลยครับที่มันเป็นโคโรนาตอนกำลังรุ่งเรืองอ่ะ ส่วนตอนนี้นะโคโรนาที่ปัจจุบันโอ้โหไม่ไหว <laughs> ไม่ว่าจะได้แบบขึ้นมาแต่มันก็ยังไม่ดีขนาดนี้เท่าเดิมนะ โอเคตัวนี้ยันแม่ลงไปก่อนครับนำทางก่อนไม่รู้ตัวอะไร ไททันเปล่าไม่ใช่เราลุยครับ โรจิครับ ยิงโดนนี่ไงยิงโดนเด้โดนมันตัวตี้ขนาดนี้ยิงทั่วหายตัวโดนหมดนะ เอาจริงเอาจริง ไหนไหนเกิดมาสิ <laughs> ได้ใจได้ใจ โอเคเสาเปลี่ยนแล้วครับผมเหลือแค่นั้นเหรอ เราไปเกิดที่บ้านดีกว่าครับ เราเกิดด้วยตัวสุดท้ายครับผมสเปกเตอร์มา ไหนอยู่ไหน โอ้โดนไปสิครับ โดดครับผม โอ้โห อัดเข้าไป อัดเข้าไปไททันเหรอไททันเหรอ โดนโดนโดน ยันแม่ลงไป ว้าว Ultimate Corona <laughs> ยิงมันว่ะ ว้าวแต่มันก็คงได้ยากแหละไม่ต้องสู้อ้าวได้ triple kill <laughs> แค่ยิงผ่านๆแค่ยิงผ่านๆว้าวสุดยอดครับผม เฮ้ยเจ๋ง Ultimate Corona ว้าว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  เฮ้ยคราวนี้ก็สบายใจแล้วว่าแบบเฮ้ยมันดูโอเค <laughs> อ่าใช้ได้ครับผมนะแปดล้านครับผมสิบห้าคิวเจ็ดเสาโคโรนาล้วนๆเลย แน่แน่เรามีโล่นะเรามีโล่นะไปครับติดอีกว้า ล็อกไว้เด้ล็อกไว้เด้เสร็จ โว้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 ล็อกไว้ก่อนได้ไหมครับล็อกไว้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเข้าควบเลยมาดวลกัน โอ้มีโจรมาช่วยอีกโอ้โหเสร็จกัน มาครับผมเอาลิสแล้วกันครับ อ่าลิชชิ่งมา โอ้โห อ่าน่าลิงก์ไปก่อนลิงก์ไปก่อน ลิชชิ่งมาครับผม แน่แน่ เซตเซตเซตเอริสเอริสเรียบร้อยไป โอ้โหหายตัวเฮ้ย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  โว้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  ลิสไปครับ ว้าว แอบก่อนว้าวว้าวเลือดหวบเลยว้าว อ่ามาที่มาที่มาที่โค้งอ่ะโค้งอ่ะโค้งเหรอ อ้าวไอ้นี่โดนลูกหลงไป โอเคฝั่งนี้ไม่มีใครนะ โว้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  ล็อกไว้ก่อนครับนั่นแหละมามาครับเรียบร้อยไปหูแหม ชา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  ล็อกไว้ครับนั่นแหละ โอ้โห สุดยอดล็อกแล้วล็อกแล้วมา ดวลกันครับ ลิสไปครับผมโอ้โหโดนริปเปอร์ส่วนยับเลย งั้นเราเอามานี่ตัวนี้ครับผม Invader ครับ มันก็ช้านะ Invader นะ มันไม่ได้รวดเร็วเลยนะ โอ้โหแม้ว่าจะเป็น Ultimate เพิ่ม speed หน่อยเหอะ <laughs> ช้าเกิน เป็น Ultimate ขอเพิ่มความเร็วด้วยได้ไหมอ่ะ โอ้โอโอ้โอไปครับผม ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ปึ๊บก็ให้ครับ ว้าวว้าวว้าวโดนโดน เรียบร้อยไปหิวเลือดก่อนครับ อือหือจอจอขนาดนี้นะจอจอขนาดนี้นะ ว้าวโอ้โดนดิโดนเข้าไปเรียบร้อย ไหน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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน อุ้ยซิดซาร์ซิดซาร์ หิวเลือดก่อนครับ อิมุกิเหรอหุยจะไหวไหมวะ Invader เนี่ย เอิมุกิลงมาครับผมรออ้าว ล่วงซะแล้ว โอ้ยยับสวนยับครับ โอ้ยอ้าวอุ้ยทำไมมันโดดโดนโดนเหยียบหัวใครเข้าเหรอเนี่ยอ๋อโดนกาวิตี้ โอ้โห โอ้เดี๋ยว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  เยอะจัดเยอะจัด ยานแม่ก่อนครับผมฮิวเลือดก่อน ว้าวว้าว โอเค อือหือ ต้องหลบก่อนแล้วครับผม นี่อ่ามามา ยกมาให้ยิงสวนได้ครับ เสร็จไป วู้ฮู้ นะโดนฮอกฮอก โอ้โหหิวเลือดไปครับผมเฮ้ยอืดน่าดูนะอืดเอาเรื่องนะ ว้าว ว้าว หิวเลยทีนึง อือหือ โอ้ยไททันไททันไททันไม่รอดแน่ว่ะโอเคโดนแมงป่องด้วย กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยยิงโคตรมัน <laughs> เฮ้ยนั่นมันกลับไปตอนที่สมัยโคโรนารุ่งเรืองเลยผมตอนสมัย top ๆของมันอะที่มันก่อนจะโดน nerf แล้วก็ nerf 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 กันมาอีกหลายๆรอบผมว่าปืนมันแรงนะเป็นปืนลูกซองระยะประชิดครับผมที่สามารถล็อกขาได้ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งแต่ว่ามันจะได้ง่ายๆเลย คือตอนนี้เว้ยออร์แกนมันก็ได้โคตรยากเลย Ultimate Pulsar Ultimate Elite ก็ต้องหูเล่นกันหูตาแตก แล้ว Ultimate Corona เนี่ยมันจะได้ง่ายๆจริงหรือเปล่า ว้าวนะเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยแบบนี้มันโอเคมากๆเลยชอบชอบชอบซึ่งแต่ก่อนผมก็เฮ้ยชอบสไตล์ลูกซองสไตล์สายลุยอยู่แล้วนะแล้วยิ่งโคโรนาได้ buff ขึ้นมาเป็น Ultimate ขนาดนี้ครับผมสุดยอดไปเลยแต่ก็ขอให้มันได้ง่ายๆหน่อยเถอะไม่ใช่ต้องเล่นอะไรไม่รู้เปิดอะไรไม่รู้โอ้เสียทองเยอะแยะเล่นกันตาแตกสามวันสี่วันโอ้โหตาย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 โอเคกันเพื่อนสามารถคอมเมนต์คุยได้นะผมมาแชร์ความคิดเห็นกันได้ว่า Ultimate Invader Ultimate Corona เนี่ยมันโอเคหรือเปล่าแล้วเพื่อนชอบมันไหม และ Ultimate ตัวต่อไปเพื่อนๆอยากให้เป็นตัวอะไรนะมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล